ครับจับความเร็วครับ
เดี๋ยวก็ถึงอย่างเงี้ย
เกินร้อยนะครับดูนะครับความยาวของรถ
ถึงบ้านบึงแล้วนู่นพี่
นะครับ
พี่ไปถ่ายบ้านบึง
รถทุกคันนะครับ
ไม่คันข้างหลังไม่โดนหรอกครับ
ครับประชาชนก็เดือดร้อนนะครับแต่เราก็ต่างรีบไปธุระนะครับ
คันข้างหลังก็แค่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะตอนนี้เพราะมันเคลื่อนไม่ได้เลย
นะครับ จับความเร็วทั้งหมดนะครับทุกคันโดนหมดนะครับวิ่งมานะครับดูความยาวของรถนะครับ
โทษนะครับอันนี้ของโรงพักที่ไหนนะครับ ตอนนี้ใช่ไหมครับ รบกวนเก็บใบระบุไว้แล้วผมมาจ่ายที่โรงพักใช่ไหมครับพอดีจะไปส่งแม่ไปตลาดตรงเนี้ย
ครับสนวังจันทร์นะครับ จับความเร็วนะครับทั้งหมดโดนหมดนะครับ เขียนไม่ทันครับ มือสั่นมือสั่นนะครับ
ใช่ครับรู้ว่าเขียนไม่ทันแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปแจ้งชื่อเอาที่โรงพักทีหลังได้ไหมครับ
ครับ โดนหมดทุกคันครับไม่ต้องกลัว
ปั๊มด้วย
ผมมาโทษมัน
ถ้าไม่เห็นใจเลยต้องลองมาดู
แล้วเนี่ยคนในขนาดนี้เรา
ชั่วโมงนึงอะ
ปรับจากปากประถามรถจอดที่อะไร
เท่าไหร่อะครับเท่าไหร่อะครับนี่เท่าไหร่อะ สี่ร้อยอะเอาไปขี่ผมมาผมไม่เอา
ได้ครับเสียชื่อครับ
ฮะก็ผมไม่เอาไงพี่ก็เขียนพี่ดิ จริงเลยว่ะ ตังค์ผมไม่กลัวหรอกเสียค่าของค่าปรับอะ
ไม่ถ้า
เสียเวลาพี่ลองดู
ผมวิ่งไปต่างประเทศแบบผมก็โดนไปส่งมาส่งมา
ก็ต้องไม่ยิงโอ้โหยิง
ผมก็จ่าย
ขนส่งมันเหนื่อยวะ
เนี่ยมันก็เสียเวลา
อยากเจอหน้าจริงเลยหัวหน้าขนส่ง
วิ่งทางด่วนมอเตอร์เวย์ไปส่งได้
โอ้ย
ใช่รอบแล้วเนี่ย วิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ มันติดอย่างนี้
ตังเต็มเป๋าตังเต็มเป๋า
รอใช่
ผมก็รอยาอยู่ไม่จะไม่ไหวไงอย่างนี้
เออเออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากจะรู้คือนโยบายของใครขนส่งจังหวัดหรือตำรวจภูธรจังหวัดหรือนายก
แต่ในคลิปยาววิ่งหาว่า
สองชั่วโมงอ่ะ สองชั่วโมงอ่ะ
วันไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นแบบนี้จะยิงแบบนี้
ฮะ
อย่างนี้แบบนี้คือตุ้มตุ้มยิงอย่างนี้ยังไงก็โดน
ว่า ได้ยิงมาสามครั้งคุณยิงไปครั้งเดียว
รถมันก็มีป้ายทะเบียน
ตุ้มยิงอย่างนี้ไงก็โดน
ก็ไปจ่ายเองอะไร
ทางว่าอย่างนี้แบบนี้
ประเทศชาติสมองมีไว้อยู่บนหัวอย่างเดียว
ถามรถโอ้โหรถเป็นร้อยเป็นพันอยู่เลยนั่งกดแล้วคุณก็ตก
ร้อยทุกคันใช่ต้องร้อยทุกคัน
แล้วใบที่คุณไปเก็บมาไม่มีใครไม่เกินหรอก
พี่แล้วทำไมพี่ไม่มีปั๊มตาสีแดงเหรอคะ
ไม่มีฮะ
ปกติมันต้องมีไม่ใช่เหรอคะ
ไปไปสั่งจราจรนี่เขาปิดตามรถที่เราจอดเกะกะ
ไม่ไม่เอาแต่ตามจริงมันต้องมีต้องส
ไม่เกี่ยว ไม่จริงค่ะ
ปไหน
อันนี้ถูกต้องเลยครับ
มันก็ต้องมีนี่คะ
มันต้องมีปั๊มสีแดงเนี่ย
เขาบอกไม่มี เพราะมันต้องมีปั๊มตาสีแดงว่าสปไหน
ความเร็วครับ ร้อยนะครับดูนะครับความยาว ของรถ
อยู่บ้าน
ไม่ให้เขายังไม่ให้
พี่ไปถ่ายบ้าน
โดนทุกคันนะครับ
คันข้างหลังไม่โดนหรอกครับ
ไม่โดนแล้วเพราะยาวยาวเบาแล้ว
คันข้างหลังก็แค่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เพราะมันเคลื่อนไม่ได้เลย
ความเร็วทั้งหมดนะครับ การชนหมดครับวิ่งมา
ว่า
เรียกเขียน
เอาไว้
เดี๋ยวเขียนใบสั่งให้พี่เขาไปแล้ว
โทษนะครับอันนี้ของโรงพักที่ไหนครับ ทางนี้ใช่ไหมครับ รบกวนเก็บใบขับขี่ไว้แล้วผมมาจ่ายที่โรงพักได้ไหมครับพอดีจะไปส่งแม่ไปตลาดตรงเนี้ย
เดี๋ยวออกใบสั่ง
นานมากเลยครับช้า ทวีชัยศรีรัตน์โสพลวัฒน์ครับ
ที่คำพร
อยู่นี่ค่ะ
ไม่ทันครับ
เขียนไม่ทันเลย
ใช่ครับรู้ว่าเขียนไม่ทันแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปแจ้งชื่อเอาที่โรงพักทีหลังได้ไหมครับ ตอนนี้ได้ไหมครับ
ทุกคันครับไม่ต้องกลัว
ชื่อพ่อชื่อแม่จำชื่อพ่อชื่อแม่
ทำแม่งอยู่ ร้อย โดนอยู่แล้วนะครับมันลงเนินในรถจะโดนทุกคันแหละครับมันทาง มันทางลงเนินตรงนั้นนะครับ
ยังรู้สึกเสียใจเลย
ร้อยหกสิบ
ไหนกันโดน ต้องการจะให้เร็ว
โดนร้อยสิบสามพี่โดนอะไร
ผมว่าให้เร็วไหนครับ
เออพี่ต้องยิง
ไหนจะสองทุ่มครับผมว่า
รอบที่แล้วพี่โดนผมก็โดนร้อยยี่สิบสามจากร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบนะครับผมโดนร้อยยี่สิบแซงพอดีโดน
ดีใจทะเบียนอะไรครับ
แปดเอ้ยหกแปดสองแปดแปดสองหกครับ
วันนี้เอาอะไรเอานี้เอาสิ
อันนี้จะ
เอาที่ยี่สิบดิ
ฮะ
ไอ้ที่ยี่สิบ
รบกวนทำ เขียนใบสั่งไปแล้วเขาไม่จ่ายช่วยกันเขียน สั่งได้ครับ ใบสั่งแล้วเขาไม่จ่ายเองใช่ไหมครับได้
เอาเอา ไหนมี พนักงานบัญชีเนี่ย ช่วยลูกพี่เขาหน่อยเร็ว มีมี มีพนักงานบัญชีป่ะครับ ไม่จ่ายตังค์แล้วช่วยเก็บเงินด้วยเหรอครับ